ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ กอดลูกสาวทั้งน้ำตา เราไม่ต้องลำบากกันแล้วลูก วินจักรยานยนต์กอดลูกสาวทั้งน้ำตา หลังถูกรางวัลที่หนึ่งรับเต็มๆสิบสองล้าน ผ่านไปแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกห้า โดยรางวัลที่หนึ่งรางวัลละหกล้านบาท เลขที่ออก สามเจ็ดห้า แปดศูนย์ห้า เลขหน้าสามตัว รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออก เจ็ดแปดหก และ หนึ่งเจ็ดศูนย์ รางวัลเลขท้ายสามตัว รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออก สี่ศูนย์เก้า และ สี่สองหนึ่ง เลขท้ายสองตัว รางวัลละ สองพัน บาท เลขที่ออก ศูนย์แปด ล่าสุดในเพจ เฟซบุ๊ก สมุทรปราการวีคนิวได้มีการโพสต์คลิปหลังจากที่พบหนุ่มวินจักรยานยนต์ย่านบางพลีดีใจถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเงิน สิบสอง ล้าน เผยอดีตภรรยาที่เสียไปแล้วให้โชค ท่ามกลางชาวบ้านที่มาร่วมแสดงความยินดี ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปพิก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ